สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ พระมาแล้ว
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ พระเดินกลับวัดไปแล้ว บรรยากาศนะฮะ วันนี้เมื่อวานเหมือนกันพี่น้อง อึมครึม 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 มืดครึม แต่ไม่ยอมตกสักทีเนาะ แต่ว่าเห็นไปตกทางฝั่งสุรินทร์นะ จนน้ำทะลักนะฮะ ของเราสงสัยมาทีหลังนะ มาทีหลังก็มา แต่ก็น้ำก็ยังพอมีพอสมควรอยู่ทางนี้นะฮะ แต่ต่างกับนาที่ไปเมื่อวานนะ นั้นไม่มี ไม่มีน้ำ มีแต่พอแบบ เปียกๆชื้นๆอยู่นะครับ บรรยากาศ เช้านี้ก็ ประมาณนี้นะพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับ ได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ โมทนาสาธุด้วยกันเนาะแอดมินน้อย <laughs> สวัสดีครับ